ครับหูนี่ครับแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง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 เอาละกลับขึ้นมามา จับมาครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเสาร์วันที่2ครับธันวาคมครับพี่น้องครับบ่าวโตพร้อมพี่อ้อพร้อมแม่ครับนี่ครับกำลังขุดจอกๆอยู่นี่
สวัสดีจ้า
<laughs> ครับมาหาขุดกับปูคือเก่าครับพี่น้องนี่บ่าวไปได้แค่ละกอมาครับ
นี่ได้คนละกอคนละอันสามอันนี่
ครับ นี่ล่ะ ได้อาวุธมาแล้วพี่น้อง ครับเดี๋ยวตามทาเบิ่งว่าสิหมานบ่วันนี้ ครับมาขุดอยู่ผมแถวเก่าแล้วพี่น้องครับว่าช่วงนี้ก็แดดกล้าครับ <laughs> ใกล้สิเที่ยงแล้ว นะครับไปเบิ่งน้ำกันมาสิหมานบ่วันนี้ครับลุ้นกันครับพี่น้อง
ใช่ได้มาแล้วตื่นตื่นตัวใหญ่ดอก
คุณละ ตื้นๆครับมองนี่ มองเก่าครับที่เก่าเวลาเดิมครับพี่น้อง ครับพี่แม่แล้วกำลังสาวอย่างไง
มันคือหูว่ามอง
ก็เป็นใหญ่อยู่หมู่
โศกไปโศกมันก็เห็นต้องปองแต่ง
คอยขอพี่น้อง ครับเขาก็บ่ได้จกยากบ่ได้เจ็บมือครับ
นี่เห็นบ่
ครับแล้วพี่นั่นบาดครับละตัวงามเลยเนาะ
นี่มันขึ้นมา ตัวงามเลยเห็นบ่
ยืบยืบยืบกับพี่น้องยืบเลย นั่นนั่นนั่นครับว้ามันตัวงาม
อุ้ยคือตัวงามแท้
งามขึ้นเนาะ แน่แน่แน่
<laughs>
ครับโอ้ยงามครับ
นี่
โอ้ <coughs> โมค่อยใหญ่ไปเลยครับพี่น้องแต่ว่าก็ตัวงามครับใช่แต่ว่าคุ้นง่ายแค่นี้ เห็นผงกับมันสีหอดแล้วบ่
แล้วเคยเห็นผมแม่น จุกมา
เนี่ยมาตัวที่ร่องกอมึงครับพี่น้องแค่หอดบ่หอดได้เหรอ มาตัวที่ร่องกอมึง นี่บ่ล่ะแม่นนี่ครับนี่กระดึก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 เลยครับ พี่น้องพี่น้อง คุณน้ำเผากอเทียแหละครับจึดจึดขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ มาตัวงามครับนั่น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 ไต่ขึ้นมาเองเลยครับ หอยจุ๊บ บักงามเลยครับโอ้ ครับสองหูครับพี่น้องครับพี่หูหนึ่งเลยตั้งพี่ ครับพี่หูหนึ่ง สามหุ่น มาหลายหู ครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วใครอยู่มันบ่ลึกครับพี่น้องนี่นี่นี่ครับหูหนึ่งตัวหนึ่งครับนี่นี่นี่ เห็นปะบ้านมางามสิเฮ้ยของมามามา ครับ ขอครับขอค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นลงมาครับโอ้ยที่ลงหูนี่ครับเดี๋ยว อะไรนะ ครับ เห็นสามหูครับหูดึกๆแม่นบ่นี่ก็ นี่นี่พี่น้อง เอาละโอ้ยโอ้ย มา ครับ งามครับกำลังทำการแสดงอยู่ครับพี่น้อง
สี่โอ้ยตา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 ยโอ้ยได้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 
เมื่อใดได้ เอาไตมา กึบ
นี่ไง งามอยู่งามอยู่
ครับ อีกคู่นึงพี่น้อง มือ ครับไม่ก้อก็ดีอย่างนี้ครับพี่น้องเฮาบ่ได้จก มือเฮาก็บ่ได้เจ็บครับ ครับใหญ่อู้ขึ้นมาเลยครับเอากึบ
นี่ไง
ครับมันงามครับเราเห็นสามหูหมองนี่ ใครจะว่ามันบ่เลิกคนละแถวนี้
ก็เห็นหอยไว้ไปก็เห็น
นี่แถวนี้มีอยู่นี่ขวดเฟี้ยงออก ใช่ละคือบ่ โอ้คือบ่เห็น ครับดีกว่าอยู่ น้ำห่วยครับพี่น้อง น้ำห่วย ขั้นหู เปิดเนี่ยบ่อยากอยู่นะครับ นี่พี่น้องเขาคอยก่อเพิ่นขึ้นมาครับ นี่ก็เขาจกนะนั่นน่ะว้าว อู้ตัวใหญ่ครับละว้านี่พี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ยงาม
ตัวงามครับ ครับพี่น้อง ออกกำลังสีกอครับ
คือมันเลิกเนี่ย ไม่ไป
เขาคอยกอครับกอมันที่คอยขึ้นมาครับนะครับเรายืดเลยครับพี่น้อง นี่ครับหลานมาแล้ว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 ก็
โอ้ยเขาหัวนี่มันมีสองหัวมันสิก่อนกัน
เขาทำงานงามครับนี่ครับผู้หนึ่งครับ
มีหัวมันหนึ่งนี่
นี่ผู้หนึ่ง มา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 ตัวใหญ่บ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไต่กันมาเองแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับป๊าดครับพี่น้อง หยุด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 ครับหยุดหยุด หยุด เฮ้ยเฮ้ยป๊าดมันตัวใหญ่เลย โอ้ยครับ ป๊าดพี่น้อง
โอ้ย
ครับ หยุดหยุดโอ้ยตัวใหญ่ครับ
นี่ นี่
ป๊าดตัวใหญ่แห้ง ละนี่ครับโอ้ยมันหูใหญ่เลย หูใหญ่ครับ ค่อยค่อยค่อยยืดยืดขึ้นมาครับ ครับ ครับนะพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เอาละนี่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 ครับมาแล้ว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 มางามเลยเนาะ หยอดกึ๊บ ครับ ครับขึ้นแล้วบ่
ยังยังโอ้ยตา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 ย
ครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ครับน้ากับนาน ครับงามอยู่ครับ หินมาถือข้างกับอะไรที่มีตรงนี้ ครับคอยฟิกฟิกฟิกนี่นะนั่นนั่นนั่นเอาไงเอาไงเอาครับครับเริ่มยิ้มแล้วครับ อีกครั้งมึง ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับนี่นี่นี่พี่น้องนะ มามามาขึ้นมาขึ้นมานั่น นั่นนั่นนั่นปั๊บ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 อย่าลงอย่าลงอย่าลง ครับผมแล้วแรงนั่นแหละครับ ครับ สอนอยู่บนที่เรานั่นนะครับกำลัง ครับเดี๋ยวบ่าวตัวเพิ่นเกิดนั่นนั่นมาออกมาครับมาแล้ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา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  ครับจึ๊บ ครับมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้องยินเลยนั่นเห็นมาแล้ว นั่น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 ครับครับนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นไต่ไปแล้วโอ้ยจุ๊บกะ ครับผมโอ้โห มันหอดฟงละมันหอดแล้วหอดฟง ครับหอดฟงแล้วครับพี่น้อง
คงแล้วพอไป
หอดฟงแสดงว่าสิหอดเพิ่นเลยนี่ นี่ครับเบิ้ง มามามา มามามา มาเข้าใจไหมล่ะพูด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 กึ๊บ พอแล้วครับพี่น้องนี่นะ
ม้วนไปเอาของเองอ่ะ
นี่ ครับกำลังติดกอนะครับครับครับนั่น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 
นี่ก็ได้
ครับละ
โอ้บ่ไหน
นี่นี่
ว่าได้เป็น10
ครับบาทครับ
เออ ม้วนได้
ได้สิได้10 บาทล่ะ
ครับพี่น้องพูน เบาขึ้นจังซองเห็นเจ๊กสิกอขึ้นมาได้บ่ได้ อ๋อ ครับมาแล้วครับ
มาให้ค่ะ
ครับครับพี่น้องมาแล้วมาโอ้ย มันกำลังขึ้นหอดมัน โอ้ย ครับบ่ได้ในคนครับพูดนี่ครับแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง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 เอาละกลับขึ้นมามาโอ้ยจับมาครับ มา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 
นี่ว่าบ่เสียมัน
ทางใด
จับไปแล้ว ครับนี่ ครับตีนะครับเอาไต่มาแล้วไต่มาแล้วมันไต่มาจากที่
มันตากแดด
เสร็จจน ไอ้ดอก กับ เอาละ
ตากแดด
ขึ้นมาหมด ครับลองยามมันครับพี่น้องภาษีเลิกวันไหน โอ้ยมาเลิกเลย ครับพี่น้องมาเห็นตัวแล้วครับ นี่นี่ ครับ เห็นไหมเห็นไหม ไอ้ตัวใหญ่ครับ งามเป็นงามเนาะ เห็นไหม ครับเห็นแล้วเห็นสีกันมาแล้วครับ มาครับมาแล้วครับน้อง เห็นไหมนั่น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  ครับพี่
ละหัน
นี่ครับ
คน
ใช่เลย
ตาย
เราหาเบิ่งหูคนจ้ะ
มองเขาเอาปะ
เอ้ครับหูคนจ้ะ พี่น้องเราโอ้ นี่ครับ ครับพี่น้อง
ยังสวยเลย
ครับครับนะนี่มาแล้วครับพี่น้องครับคนเลยไปกับขึ้นมาเองครับนี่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 ครับนะ
มันขึ้นมาเองมันบ่
มาครับเพราะว่ายังเลือกได้ถือเพราะว่าตรงบ่ ครับนานเจ๊ละมุมครับพี่น้อง ใหญ่แล้วก็หา เอาแถวละมุน หูก็หลายอยู่
นี่
ครับถือว่าได้แน่อยู่เพิ่นเนี่ย
มันก็มันไม่ได้
ครับถือว่าได้ขึ้นมาแน่อยู่ครับพี่น้องหมดละ
ลมทั้งลมเลย
ครับแกนนะครับดินแถวนี้ ครับผมมาโตคุณก็พี่อ๋ออยู่นี่ คุณครับ คุณนี่ นี่ไปสองหูสองหูอยู่ใกล้กัน อ้าวดินทรายก็มีได้แถวนี้นี่อ๋อแถวนี้ก็ดินทรายอีกดิ
ทั้งลมมันก็มีแกนตัวไหน
อ๋อหนาก็ว่าปานไหน โอ้ย มาถึงไหม ครับถึงแล้วครับพี่น้อง ปล่อยบ่ได้นะทำตัวนี้ ปล่อยบ่ได้กอเอา อึ้งไว้ครับ นี่ สอนเลย พี่น้องมองครับครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ ครับหยุดแล้วครับใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วมาแล้วครับพี่น้องครับนะ กึบกึบ ครับ นี่ครับพี่น้องนะเห็นแล้วนี่ นี่ยึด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 เอาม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 าครับนั่นนะเฮ้ยแยกเข้าไป ยกว่านานมอบตัวซะดีๆว้าย ไม่เที่ยวมนเขาเถอะ นี่ฮึบฮึบ
มันเนี่ย
ครับผมครับ ดินนะครับพี่น้อง หมองกอครับกอส่วนตัวถึงมากครับ กึบ ไป ครับครับ ฟังเพิ่นเขียนเขาก็ทำเขียนตัวยึดยึดนะครับไตแทบอันนี้ไตมาไหมนั่นนะโอ้ยมันตัวใหญ่เลย บ้าพี่น้อง
มันห่วงห่วง
ครับละ ละ ละ ละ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  ครับ คุณครับแม่แล้วกันแล้วกัน พอแล้วว่าแต่เอาเบิ้ง เอาไงเขียนมา
เป็นมาเนาะเขาเคลียร์
ครับมึงเนาะมาแล้วครับ โอ
โอ้ยติ้ด
มาแล้วมาหุกโลด
ขาด ขาดเครื่องลูกอ่ะ
มาตัวงามครับนี่ขอนี่เลยขอกามเพิ่นเลยเห็นไหมมาโม่ตัวใหญ่ตัวนี้ ปัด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 ครับพี่น้อง นี่ครับ
มันก็มีหูลูกอ้วนค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วบอกมาแล้ว มาโม่โอ้ ครับงามครับ นี่
มาตลาด
นั่นครับมาแล้วมาแล้ว ครับ พอแล้วครับพี่น้องนี่ พอแล้วนี่ เฮ้ยกินไหมเอาคอยกินครับ กิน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  ครับ นะครับมาเลยเห็นไหมเนาะ นี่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 เห็นไหมนะสู้บ่ สู้มือหมอเลยครับพี่ละ น่านี่น้อง เฮ้ยก็ไปแล้ว ครับพี่นะ ตื่นครับพี่น้องฮอดแล้วบ่
พอแล้วนี่เห็นแล้ว
ใส่
กำลังตานดินออกให้มันกว้างๆจะมีสิตาย
ครับพี่นะ
นี่เห็นปะ
เห็นแล้วครับพี่น้องนะ
นี่เห็นแล้วนี่
โอ้ยบ่ได้กออย่างบุ้ยมาใหญ่เนี่ย
นี่ นี่ บ่ก่อยากได้พุ่นน่ะพุ่น
ป๊าดพี่น้องนะ
แม่มันหือ้
โอ ย ป๊าดล่ะ ใหญ่ครับ
กระบูแม่มัน
โอ้ยครับพี่น้อง
มือออกมาได้หลาย
ครับ มือพี่น้อง
อืมอืม
มาแล้วมาแล้ว
อืม อืม
มาแล้ว เกือบ
บอกไง
ไหนไหนไหนยายเทียนเป็นยังไง ผมแม่ลงครับพี่น้อง
เอาแม่บ่เอาแม่มันบ่
โอ้
คนลมบ่ยัง
ลงมาไงไงพักกะว่าลง
ไม่ได้
ถึงแล้วพี่น้อง อ๋อครับพี่มันเหลียวพี่ โอ้ยบาแล้วว่าเป็นฝ้าวทำ ครับมาเบิ่งน้ำกันปลาที่ตัวใหญ่ ยืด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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปมามามาตึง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 พี่น้องนะครับครับปูนปูนปูนเฮ้ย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 ก็ นี่มามาขึ้นมาขึ้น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 ครับไปกันแล้วนะ
ตัวใหญ่อยู่
สู้เขาบอกอ้าวกัดไหมกัดไหม
น่ะ
กัดไหมนั่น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 เอาเย้ สีลงไปเอาไหม เอาไปครับนี่ได้แล้วครับ ว้านี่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  นั่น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 งามครับ ไอ้ ตัวไอ้คือเขาอีกโอ้โอ้ ครับตัวงามนี่ ไปเลย ยามึงก็เล็กบ่
บ่เลิกเด้
มาตีเบิ้งสินั่นครับ
มันบ่เลิกเด้
เนี่ยที่หัวเลยตัวนี้
มันบ่เลิก
มาเงี้ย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 กำลัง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 
ไปเหรอ ไปแทน หาอีกที่นึงก็บ่ได้
กำลังกำลัง กำลังกำลังกำลังกำล
ให้มันได้เศร้ากับพันพ่อ
ังนาน
พันพ่อ
สีลงกันครับโมน
ให้มันได้
ครับใครจะมาตื่นแน่นอน ตื่นแน่ครับ เงี้ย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 
ขึ้นมาเลย
ครับโอ้ย กูไหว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  ครับผมครับผมนะไอ้สัวหาเอาครับ สัวหาบางหูมัน ครับจะลอยบาโตสีในเมื่อครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ครับ ครับผมละอยู่ออกหัวแล้วพี่น้อง นี่โอ้นั่น ครับตื่น
อืม
ครับนานงามๆเลย ชื่อ
โอ้โห
พี่ออครับ แม่ครับคุยไกลกัน ว่าแล้วบ่
พอแล้วยายยายกลแล้ว
เลยพวกกูแม่งร่วมใจขึ้นมา
แห้งอัน กิริด
มอง
มือพี่น้องตัวใหญ่บ่ ขึ้นแทะขึ้นแทะขึ้นแทะนั่นนั่นนั่น ขึ้นแทะ ครับนานนานนะครับครับ นานนาน ยืบนานครับงามเลยครับผลงานประจำวันที่2ครับวันที่2ธันวาคมครับพี่น้อง นี่ครับ กับพ่อได้ยาได้กินครับ นี่ครับของบ่าวตัวกับแม่ครับที่ว่าได้หลายเติบครับ บ่าวก็สิได้กลับครับอยู่ออกครับโอ้ยครับคนเก่งครับพูด ครับมีเด่นกับปูตัวงามครับครับสิได้กลับแล้วเด้อครับพ่อน้องครับ
มามันมันคือค่ะ
พี่น้องบ่าวครับสิได้กลับนะครับพ่อได้ยาได้กินอยู่นะ
เอา
นี่ครับ ครับไข่อยู่ครับ พ่อได้แม่ปนแม่แจวครับพี่น้อง ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพ่อแม่ครับเอ้ยอายท่ายิ่งสุขูทุกคนครับที่เขาไม่แห้งเอื้อแห้งใจครับบ่าวโตครับอีสานบ้านเฮาฝากต้องหน่อยๆไว้แน่ครับพ่อน้องครับกดไลค์กดแชร์ให้ บ่าวเนี่ยครับพอได้มีแห้งครับเก็บวิถีชีวิตสู่พ่อน้องเบิงครับ บ่าวก็สิได้กลับแล้วครับคอยพี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆทุกคู่ทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ